สวัสดีครับพี่น้องบางไปสุขุสุขคนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์แล้วพี่น้องครับผมมาพี่น้อง พาพี่น้องกินข้าวพี่น้องครับผมมื้อนี้เมนูง่ายๆพี่น้องครับผมตามมีตามเกิดนะครับบ่ต้องไปสรรหาแบบอาหารหรูๆแพงๆพี่น้องผมซ้ำนี่ก็อิ่มก็แซ่บพี่น้องครับผมแซ่บแน่นอนอืมข้าวเหนียวหมูพี่น้องซื้อมานะครับไก่เจียวตำเองพี่น้องครับผมผักได้หลายพี่น้องวันนี้ขออนุญาตกินข้าวเหนียวสินี่ โอ้ ปั่นใหญ่ๆพี่น้อง มามาพี่น้อง ปั่นใหญ่ๆ โอ้ อืม อืม ใส่หลายๆ โอ้ย อ่า อืม อืม ไก่ย่างกับแจ่ว โอ้ อืม มื้อนี้ข้าวเหนียวซื้อมา มาแล้ว แจ่ว กับผักย่างก็แซ่บเนาะ ผักกาด ผักกาดหิน อืม ต่วยคำใหญ่ๆพี่น้องอะไรคือต่วย <laughs> นี่ อืม แซ่บ อืม โอ้ อืม ผักกาด มามาพี่น้องไอพี่น้องกินเจียว กินข้าว ง่ายๆครับ โอ้โห อืม พี่น้อง จำคำใหญ่ๆ จำจำ อืม แซ่บ โอ้ อืม โอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องครับผมบ่าวยะออนทัวร์พาพี่น้องครับกินแจ่วไก่ข้าวเหนียวเบิดเลยพี่น้องอันนี้เหลือไว้พี่น้องกินข้ามหน้ามือหน้านะครับถ้าเกิดว่ายะกินไม่ดีกินไม่สุภาพขอขออภัยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมไปครับ